วนเลยนะครับ คนอื่นเนี่ยพกพระ แขวนพระแขวนอะไรนะครับแต่มาดูของผมนะของผมเนี่ยไม่มีพระ มาดูดู อยู่ในหมวกตลอดนะครับนะไม่ใช่พระแต่ว่า เนี่ยดู ไม่มีพระ แต่ของดีแต่มันอยู่ข้างในนะครับ อ่าแกะไม่ออกอีก อ่าแกะออกแล้ว นี่มาดู ของดีนะครับ นี่นะครับ นี่ ดู นี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เป็นรุ่นเป็น เอ่อเหรียญครุฑนะครับ เป็นของปี สองสี่แปดเก้านะครับเป็น เหรียญของ เอ่อรัชกาลที่แปดนะครับสองสี่แปดเก้า เป็นเหรียญครุฑนะครับเหตุผลที่ว่าผมใช้เหรียญครุฑนะครับนะมันมีเหตุผลหลายๆอย่าง นะซึ่งผมเนี่ยไม่ไม่ได้ใส่พระนะครับมีเหตุผลหลายอย่างเพราะว่าเราเข้าป่าบ่อยนะครับ ก็เลยต้องใช้เหรียญครุฑเอาไว้นะครับ นี่คือ เหรียญครุฑที่